สวัสดีค่ะน้องๆวันนี้พี่ฟ้าใสาจากกรมควบคุมโรคจะชวนน้องๆมารู้จักกับเจ้าเดงกีหรือเชื้อไวรัสที่ทำให้เกิดโรคไข้เลือดออกนั่นเองค่ะเชื้อไวรัสเดงกีมีสี่สายพันธุ์นะคะมีต้นกำเนิดมาจากลิงในทวีปแอฟ,ฟริกาโดยมีเจ้ายุงลายตัวร้ายที่ไปกัดผู้ป่วยแล้วมากัดเราแพร่เชื้อเดงกีให้เข้ามาอยู่ในเลือดของเราทาให้เป็นไข้เลือดออก น้องๆต้องสังเกตดีๆนะคะยุงลายตัวร้ายที่ว่าขาของมันจะเป็นลายดำสลับขาวยุงลายชอบน้ํำนิ่งใสแล้วก็ชอบอยู่ใกล้ๆพวกเราตรงไหนที่มีน้ำขังมันยิ่งชอบมาวางไข่แล้วก็โตเป็นลูกน้ํำยุงลายหนึ่งตัววางไข่ได้หลายรอบรอบและหลายร้อยฟองพอครบเจ็ดวันมันก็บินมาดูดเลือดพวกเราได้ ดังนั้นน้องๆต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่กำจัดแหล่งวางไข่ของยุงบ่อยๆนะคะความร้ายกาจของเจ้ายุงลายยังไม่หมดแค่นี้พวกมันดูดเลือดเราได้ทั้งช่วงกลางวันและกลางคืนพอเชื้อไวรัสเดงกีเข้ามาอยู่ในตัวเราแล้วกว่าจะรู้ตัวว่าติดเชื้อก็ตั้งเป็นอาทิตย์เลยนะคะคนที่ติดเชื้อจะมีไข้สูงติดต่อกันสองวันหน้าแดงปวดท้องท้องเสียปวดเมื่อย บางคนมีผื่นขึ้นหรือไม่ก็คลื่นไส้อาเจียนร่วมด้วยอย่าชะล่าใจปล่อยไว้นะคะรีบไปพบคุณหมอเลยจะดีที่สุดค่ะแล้วถ้าคุณหมออนุญาตให้กลับบ้านได้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะเพราะโดยมากแล้วเราจะหายจากโรคไข้เลือดออกได้เองค่ะพี่ฟ้าใสาขอเตือนนะคะว่าห้ามไปซื้อยามากินเองเด็ดขาดเลยเพราะยาพวกนี้ อาจทําให้เลือดออกข้างในร่างกายเราได้สมกับชื่อโรคไทยเลือดออกไงคะเป็นหน,หนักถึงตายเลยทีเดียวแต่หากกลับถึงบ้านแล้วอาการป่วยกลับรุนแรงขึ้นเช่นมือเย็นเท้าเย็นหัวใจเต้นเร็วกับความดันเลือดต่ำถ้าผู้ป่วยเป็นเด็กก็จะซึมไม่ไปวิ่งเล่นกับเพื่อนเท้าก็กินน้อยลงให้รีบพาไปหาคุณหมอโดยเร็วที่สุดเลยนะคะ ถึงแม้ว่าการมีสุขภาพแข็งแรงจะช่วยให้ค่อยๆหายป่วยจากโรคไข้เลือดออกได้เองแต่ก็อย่าวางใจเพราะเราสามารถกลับมาเป็นโรคนี้ได้อีกพีฟ้าใสจึงอยากแนะนำว่าการป้องกันดีกว่าการรักษานะคะพวกเราต้องร่วมมือกันตัดวงจรยุงตรงไหนที่ฝนตกลงมาแล้วมีน้ำขังน้องๆต้องเทน้ำทิ้งไปตรงไหนมีลูกน้ำก็ตักให้ปลากิน รือเปลี่ยนน้ำใหม่ไปเลยค่ะกำจัดยุงร้ายเป็นเรื่องของพวกเราทุกคนน้องๆช่วยคุณพ่อคุณแม่ดูแลบ้านให้สะอาดเป็นพลังสังคมดูแลวัดโรงเรียนสวนสาธารณะให้ไม่มีแหล่งน้ำขังไม่ให้เจ้ายุงร้ายมาวางไข่ได้เป็นอันขาดเลยนะที่สำคัญ น้องๆต้องระมัดระวังตัวเองด้วยไม่ให้โดนยุงกัดมันสวมใส่เสื้อผ้าให้มิดชิดหรือทายากันยุงกันไว้ก่อนเสมอถ้าทำตามที่พี่ฟ้าใสาบอกได้อย่างนี้ทั้งหมดเจ้ายุงลายตัวร้ายก็หมดสิทธิ์แพร่เชื้อเดงกีน้องๆและคุณพอ่อคุณแม่ก็จะปลอดภัยห่างไกลจากโรคไข้เลือดออกตลอดไปค่ะ